สวัสดีครับ อยู่กับ Neighbor-Hor นะฮะ เพจเพื่อนบ้านนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง Howto กันแบบง่ายๆ กันแบบคนข้างบ้าน วันนี้ผมจะมาบอกวิธี Howto นะฮะ วิธีการทำ Usb flash drive ตัวนี้ให้เป็นตัวบูตในการลง Windows สิบ นะครับ ตัวนี้ซึ่งสมัยก่อนที่เราจะชินตาก็คือการใส่แผ่น ซี ดี ในการลง Windows แต่ละครั้ง สิ่งที่เราต้องมีนะฮะก็คือ ยู เอส บี แน่นอน แล้วก็ไฟล์ ไอ เอส โอ ของ Windows สิบ แล้วก็โปรแกรม Rufus โปรแกรม Rufus เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำให้ ยู เอส บี เป็นตัว boot Windows สิบ ได้นะครับ ขั้นตอนแรกง่ายๆเลยฮะ เรา ยู เอส บี ตัวนี้นะฮะ เข้าที่ Computer เพื่อทำการ format มัน ก่อนอื่นนะครับ ยู เอส บี ใครที่มีข้อมูลสำคัญอยู่ หรือว่ามีเอกสารสำคัญอะไรอยู่นะครับ เราทำการเก็บหรือ backup เอาไว้นะครับ ก่อนที่จะ format มัน ส่วน แฟลชไดรฟ์นะครับ ผมแนะนำว่าควรจะมีความจุมากกว่า สี่ กิกนะครับ ซึ่งผมลองลองทำแล้ว ไฟล์ตัว boot อ่า Windows สิบ เนี่ย มันจะมีขนาดประมาณ สี่ กิกกว่าๆนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้เป็นตัวที่มากกว่า สี่ กิกขึ้นไป ห้า กิกขึ้นไปจะดีที่สุดนะครับ เราคลิกขวามัน แล้วเราเลือก format พอเราเลือก format เสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะมีบอกความจุบอกไฟล์ system นะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็ปรับเป็น แฟลต สามสิบสอง ไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้ volume label นะฮะ ก็คือเราก็เซตชื่อได้เลยว่าเราจะให้แฟลชไดรฟ์ตัวนี้เป็นชื่ออะไร มันจะขึ้นเตือนมาเลยนะฮะว่าเราทำการลบข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะ อะไรข้อมูลที่เรามีอยู่มันจะหายไป ซึ่งเราไม่ต้องกลัวนะ เราก็ format ไปได้เลย ถ้าเรา backup เอาไว้แล้วนะครับ พอ format เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้แฟลชไดรฟ์ที่พร้อมสำหรับเป็นตัวบูตแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องการคือไฟล์ ไอ เอส โอ นะฮะ Windows สิบ ซึ่งเราสามารถโหลดได้ที่เว็บไซต์ของ Microsoft เลยนะครับ ซึ่งเป็นของแท้นะของจาก Microsoft เองเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เข้ามานะครับ หน้าต่างของหน้า Microsoft นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มองหาแล้วครับ ดาวน์โหลดเครื่องมือทันทีนะครับ เราก็โหลดเครื่องมือช่วยโหลดตัวนี้ขึ้นมานะฮะ เราก็โหลดมาเสร็จ ซึ่งไฟล์มันไม่ใหญ่ ไฟล์มันเล็กมาก พอมันโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัวช่วยโหลดตัวนี้มานะครับ พอดับเบิลคลิกเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัวช่วยโหลดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้มา เราก็ทำการรอนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มาประมวลผล แล้วเราก็ทำเป็นอ่าน license ไปนะฮะ ซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีใครอ่านจริงๆหรอกนะครับ แล้วก็กด accept ไป พอกด accept ปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้มาเพื่อเพื่อแรงๆ เพื่อมันเหมือนกำลังเตรียมความพร้อม นะฮะมันจะขึ้นอันนี้มาแล้วเราก็ ให้เราเลือกนะครับเห็นไหมครับว่ามันจะให้เลือกว่า USB flash drive ดี วี ดี หรือ ไอ เอส โอ ไฟล์เราเลือก ไอ เอส โอ ไฟล์เสร็จแล้วเราเลือกเวอร์ชันของมันซึ่งมันจะมีเรื่องของภาษา อะไรแล้วแต่นะครับสำหรับใครที่เก่งภาษาอื่นก็ภาษาอื่นก็ได้เลือกอังกฤษนะครับแน่นอน Windows สิบ เราก็เลือก Windows สิบ ส่วน หกสิบสี่ บิต สามสิบสอง บิต หรือทั้งคู่เนี่ยอันนี้อยู่แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตเลือก หกสิบสี่ บิต พอเราเลือกเสร็จครบทุกอย่างปุ๊บเนี่ยเราก็จะมากด next ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาเราก็เลือกแน่นอนนะเราต้องการไฟล์ ไอ เอส โอ เราก็กดไฟล์ ไอ เอส โอ ติ๊กเลือกแล้วเรากด save นะครับแล้วก็หาที่ save ที่เราจะเก็บ ไฟล์ตัวนี้เอาไว้ที่ไหน พอเรากด save ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำการดาวน์โหลดซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับใช้เวลา ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีช่วงนี้ก็ไปเดินเล่นหรือไปทำอะไร ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็คอยกลับมา พอทำทุกอย่างเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับมันจะมีการ verify ของมันอันนี้เราก็ปล่อยมันมันจะจบที่หน้านี้พอจบที่หน้านี้เสร็จปุ๊บเรากด finish เลย เราก็จะได้ไฟล์ ไอ เอส โอ Windows สิบ เป็นที่เรียบร้อยในที่ที่เราเซฟเอาไว้นะครับคราวนี้เรามาดู มาเช็คดูนะฮะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับ นะที่เราโหลดหลังจากนั้นนะครับเราต้องการตัวโปรแกรมที่ช่วยให้ ยู เอส บี เป็นตัว boot Windows สิบ ได้ซึ่งผม จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับซึ่งโปรแกรม Rufus ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยบูตนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เราก็โหลดโปรแกรมตัวนี้มาครับก็ ด้านล่างนะไม่ไฟล์ไม่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็เอาเซฟ ไว้ในที่ที่ เราต้องการ พอเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะครับเราก็ เริ่มทำการติดตั้งไฟล์ ไอ เอส โอ สิบ หรือ Windows สิบ ใน Usb flash drive เนี่ยผ่าน โปรแกรม Rufus นะฮะเราก็ดับเบิลคลิกเลยครับที่โปรแกรม Rufus นะฮะดับเบิลคลิกไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างหน้าตาของโปรแกรมประมาณนี้ซึ่งเห็นไหมฮะตรง device นะครับมันจะขึ้น flash drive ที่เราตั้งชื่อไว้อย่างของผมตั้งไว้ set Win สิบ ขึ้นมาปุ๊บ นะฮะหลังจากนั้นเราก็เลือกไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับไฟล์ ไอ เอส โอ ที่เราเซฟเอาไว้พอเราเลือกไฟล์ ไอ เอส โอ เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้น ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเราก็เซตชื่อตั้งชื่อไปนะฮะหลังจากนั้นเราก็กด start ได้เลยครับอันมันก็จะขึ้นเตือนเหมือนการ format เลยว่าข้อมูลทุกอย่างในนี้มันจะหายไปนะซึ่ง เรา format เตรียมเอาไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะฮะ พอทุกอย่างมา start เสร็จปุ๊บเราก็รอนะครับ ก็ใช้เวลาเหมือนกันเหมือนการโหลดนะแล้วก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเหมือนกันประมาณนั้น พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยมันจะขึ้นตรง Ready ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากด Start อีกมันจะเป็นการเหมือนการทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเรากด Close ปิดไปได้เลย มันก็เท่ากับว่ามันเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองมาเช็คดูที่แฟลชไดรฟ์เรา มันจะขึ้นหน้าต่าง มันจะขึ้นไอคอนประมาณนี้ครับ ขึ้นไอคอนประมาณนี้ ซึ่งเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนความทุกอย่าง เราสามารถเอาไปลง Windows ใน Computer ของคุณได้เลย หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่รู้หรือว่าหาวิธีอยู่นะฮะ หรือใครที่อยากลงจะฟอร์แมตเครื่องวิธีนี้ก็ช่วยได้นะครับ ส่วนวิธีการลง Windows นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกคนที่ยังไม่รู้กันว่าวิธีการลง Windows ผ่าน ยู เอส บี Boot ตัวเนี้ยที่เราทำวันเนี้ยทำยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามคลิปนะฮะ ฝากแชร์ ฝากไลค์นะครับ ฝาก Subscribe ช่อง Neighbor-Hor ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณครับที่ดูจนจบนะฮะ ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ถ้าอันไหนผมรู้เดี๋ยวผมจะมาตอบ เรามาใช้คอมกันให้สนุกนะครับ แล้วก็ก็ไปด้วยกันนะฮะ มั่วๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ